ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับ โยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูเป็นสามชั้นต้มพะโล้พี่น้อง มื้อนี้ได้สามชั้นต้มพะโล้แบบเปื่อยๆ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม มื้อนี้บรรยากาศลมแน่พี่น้อง มาพี่น้อง บ่ว่าหลายแฮง ผมแซ่บๆ นำกัน คำแรกแหกหมาน เดี๋ยวใส่มือดีกว่าครับผม ลมแน่ แดดส่องตาผม <laughs> มาครับ นุ่มมากพี่น้อง หมูมีความนุ่มมาก แบบละลายในปากเลย เคี้ยวไม่ต้องเคี้ยวพี่น้อง น้ำจิ้มแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่า มื้อนี้ตำมือมาพี่น้อง น้ำจิ้มตำมือ ตำเอง เต็มปากเต็มคำพี่น้อง <laughs> อย่าส่องตาพี่น้อง <laughs> ลมมันพัดงาไม้ออก แล้วในปากเลย นุ่มครับ ผักสดกรอบมาก แซ่บอีหลี น้ำต้องคอกหน่อยพี่น้อง <laughs> เขียน มาพี่น้องไก่หมดแล้ว <laughs> แดดซ่องพี่น้องแดดไล่ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม